สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็มาแนะนำรถกระบะให้ทุกท่านเลยเลือกชมกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะ Toyota Mighty X ค่ะ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะคะทุกท่าน สีสวยสภาพสวยเงาวิ้งเลยนะคะ มีพวงมาลัย power ภายในสวยสะอาดค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ กระจกมือหมุนตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน ราคา 72,500 บาทค่ะ เจ้าของเก็บงานมาเรียบร้อยเลยนะคะทุกท่าน สายพานทัมมิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในสวยสะอาดตามในรูปเลยนะคะ วิงวิงนะคะทุกท่านค่ะหน้าเดิมๆสวยๆไม่มีรอยชนเลยนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์ในคลิปนี้นะคะทุกท่าน 72,500 บาท ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ พิกัดดูรถได้ที่ลาดพร้าว 71 ค่ะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของรถใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่าน กุญแจรีโมทด้วยนะคะ ติดต่อโทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ สามารถติดต่อโทรเข้าไปเพื่อนัดล่วงหน้าได้เลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ